สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้เปิดรีวิวงานตัวนี้ค่ะ รหัสนะคะ ป้าย เค ดับเบิลยู อี รหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะคะ กางเกงยีน เอ้ย กางเกงขาสั้นชาย ยีนผสมคอตตอนนะคะ แบบที่ลูกค้าเห็นเลย คละมาให้หมดเลยจ้ะ เป็นงานขาสั้นนะคะ ประมาณ สาม ส่วนโดยประมาณนะ งานขาสั้น สาม ส่วนโดยประมาณนะคะ ใต้เข่าเหนือเข่านะลูกค้านะ เป็นงานกางเกงลำลองค่ะของคุณผู้ชาย เป็นงานกางเกงแฟชั่นกางเกงลำลองของคุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโล แบรนด์ไม่ต้องพูดถึงนะจ๊ะลูกค้าจ๋า แบรนด์ไม่ต้องพูดถึงนะคะ แบรนด์มีออกให้ทุกกระสอบนะคะ ยืนพื้นเลย Uniqlo แล้วก็สามารถลุ้นงานป้ายยีนได้นะคะ เป็นงานกางเกงขาสั้นชาย ใต้เข่าเหนือเข่านะลูกค้าผ้ายีนผสมผ้าคอตตอนเกรด A รวมค่ะเกรด A รวมน้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโลนะคะ รหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ มาแล้วจ้าลีจ้า มาแล้วนะจ๊ะลีจ้า
Uniqlo ค่ะ
มาแล้วจ้า Uniqlo จ้า เมื่อกี้ก็มีแก๊ปออกไปนะจ๊ะ ตัวนี้ขายดีมากลูกค้า หนึ่งร้อยกิโล จำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บวกตัวโดยประมาณ ประมาณ สามร้อย บวกตัวโดยประมาณ สีสันแบบที่คุณลูกค้าเห็นเลยจ้ะ ตำหนิขาดเสียซักซ่อมถามว่ามีบ้างไหม ขาดเสียซักซ่อมผิดประเภทถามว่ามีบ้างไหม อาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะลูกค้านะ ตามสไตล์งานมือสองนะคะ อาจจะมีปนไปบ้างขาดเสียซักซ่อมผิดประเภท มีงานหญิงหลงไปนะคะ ตัวนี้อาจจะมีไปบ้างลูกค้า เป็นงานผ้ายีนผสมผ้าคอตตอนนะคะ อาจจะมีเป็นงานกีฬาผสมไปด้วยลูกค้านะคะ ตัวนี้ขาสั้นชายค่ะลูกค้าขาใครยังไม่เคยลองจัดเลย หนึ่งร้อยกิโลค่ะ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวที่สองมาแล้วงานรีวายเหมือนที่บอกนะลูกค้านะ ตัวนี้สามารถเอาไปลุ้นป้ายงานแบรนด์ยีนได้นะคะ เอาไปลุ้นป้ายงานแบรนด์ยีนได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้คละมาให้เลยจ้ะ งานผสมนะลูกค้านะ งานเอวผสมนะคะ เอวยางยืดนะคะ หรือว่าเอวตะขอเอวกระดุม งานเอวผสม เอวยางยืด เอวตะขอเอวกระดุมจัดมาให้หมดเลยค่ะ งานคละไซส์นะคะ S M L อุ้ยมีงานหญิงติดมานิดหน่อยลูกค้างานหลงมานะ อ่ะ งานคละไซส์นะ S M L นะคะ ลูกค้าขา ขอลูกค้าที่รับได้แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ ซื้อของทางโกดังไปถ้ามันผิดประเภทสั่งกางเกงได้เสื้อนะคะ หรือว่าได้งานขาดเปียกชื้นขึ้นรานะคะ เรามีบริการหลังการขายให้นะคะ ลูกค้าสามารถอุ่นใจได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยกิโล เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นกางเกงขาสั้นชายลูกค้า รหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ ขาสั้นชายจ้ะลูกค้าจ๋า ใครที่มองหางานนี้จัดได้เลยนะ หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามแอดมินได้เลย มามาอีกแล้วรีวาย รีวายมาอีกแล้ว ใครมาไม่ทันต้นไลฟ์นะคะ เดี๋ยวแอดมินปักไลฟ์นี้นะคะ ปักคลิปนี้ไว้ให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถไปย้อนดูได้นะ อ่ะ มาที่งานกันต่อลูกค้า งานค่อนข้างที่จะสะอาดนะ งานค่อนข้างที่จะสะอาดนะ กางเกงลำลองลูกค้าจ๋าถือว่าเป็นงานใช้จริงนะ กางเกงลำลองถือว่าเป็นงานใช้จริงนะคะ ลูกค้านะ เพราะฉะนั้นแอดมินดูจากคร่าวๆแล้วนะคะ งานเปอร์เซ็นต์เขาเรียกได้ว่านี่มาทอมมี่ทอมมี่ก็มา
อืม
งานเปอร์เซ็นต์ผ้าช้ำนะคะแอดมินแจ้งเลยว่างานผ้าช้ำค่อนข้างน้อยนะลูกค้านะ Adidas ก็มาแบรนด์ออกเต็มลูกค้า งานเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับงานที่เรียกใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เปอร์เซ็นต์ผ้าช้ำค่อนข้างน้อยนะลูกค้านะ ใครมองหางานแนวนี้อยู่นะคะ ก็จัดได้เลยนะคะสำหรับรหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะคะ กางเกงขาสั้นชายลูกค้ากางเกงขาสั้นชายนะ จัดได้เลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เอาไปเปิดคัดขายก็ได้ลูกค้าขาคัดงานยีนราคาหนึ่งงานคอตตอนราคาหนึ่งนะคะ อาจจะมีงานกีฬาปะปนไปบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้อง worry นะคะ เพราะบางตัวออกมาก็คือแบรนด์แรงๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปเปิดรุ่นเปิดทำกำไรได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า พี่ๆจ๋าใครชอบงานตัวนี้นะคะ ก็สามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ ใครชอบงานตัวนี้ก็สามารถ ซี เอฟ มาได้เลยนะคะ หรือดูคลิปให้จบก่อน แล้วก็ไป ซี เอฟ หลังบ้านได้นะคะ ลูกหนึ่งอยู่ที่จำนวนตัวนะคะ พี่อยู่ที่ประมาณนะ สามร้อย ตัวโดยประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ตัวโดยประมาณการนะคะ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย ตัวโดยประมาณการจ้ะลูกค้า เพราะฉะนั้นคุ้มค่าลูกค้าขาคุ้มค่านะคะ เพราะว่าแบรนด์ออกเยอะ
ทอมมี่อีกแล้วค่ะ
แบรนด์ออกเยอะนะลูกค้านะคะ แบรนด์มีปะปนไปให้นะคะ ลูกค้าขาเป็นกางเกงเขาเรียกได้ว่าเป็นกางเกงทรงลำลองคุณผู้ชาย ใครถามหางานขาสั้นผู้ชายงานลำลองอ่ะลูกค้าจัดตัวนี้ได้เลย รหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ ตัวนี้บอกก่อนนะคะ บอกก่อนว่าส่งโรงเกลือเยอะมากนะคะ ส่งโรงเกลือส่งอรัญเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะ จัดส่งอรัญญประเทศเยอะมากนะคะ ลูกค้าใครชอบนะคะ จัดได้เลยนะคะ ใครชอบจัดได้เลย รหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะคะ อ่ะ ดูงานกันไปพลางๆค่ะ ลูกค้าขาช่วงนี้อาจจะไม่ได้เปิดเพลงมีเสียงเพลงคลอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังจัดโกดังอยู่นะคะ ลูกค้านะดีเจเปิดเพลงไม่อยู่นะคะ ลูกค้าน้องพิงขอตัวขาสั้นเมื่อกี้หน่อยค่ะขอตัวขาสั้นเมื่อกี้อ่ะมันจะมีนะคะบางตัวบางรุ่นนะคะ ที่เป็นขาสั้นแบบนี้นะคะ แต่ก็เป็นงานขาสั้นของคุณผู้ชายนะเขาเป็นขาสั้นแบบแนวแบบรำรองอยู่บ้านสบายๆนะคะ คุณผู้ชายบางบางท่านเขาก็จะใส่เป็นงานขาสั้นเหนือเข่าขึ้นมานะคะ หรือว่าจะเป็นงานลวดลายนะคะ ลูกค้านะลายดอกนะคะ หรือว่าจะเป็นงานแบบว่า ลายเขาเรียกว่าลายสกอตอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีคระปนมา กระสอบนี้รหัสนี้เหลือไม่เยอะนะคะ ลูกค้าขากระสอบนี้รหัสนี้เหลือไม่เยอะนะคะ ลูกค้าขาเป็นงานล็อตใหม่ด้วย เป็นงานล็อตใหม่ด้วยนี่มีพูม่าด้วยนะคะ ไซส์ประมาณ S M L มี เอ็กซ์ แอล ค่ะ ไซส์ประมาณ S M L มี เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอวตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าไปจนถึง สามสิบ กว่านะคะ โดยประมาณ แต่ไซส์อาจจะไม่ได้ใหญ่เวอร์นะคะ ลูกค้าขาเพราะตัวนี้เป็นงานนำเข้าจากญี่ปุ่น ไซส์มันจะเป็นเอเชียนะจ๊ะลูกค้า ไซส์จะเป็นเอเชียนะ ไซส์จะไม่ได้ไปทาง ยู เอส หรืองานออสนะลูกค้านะ เป็นไซส์เอเชียนะ ใครชอบงานตัวนี้จัดได้เลยค่ะ นี่งาน Uniqlo ผ้าคอตตอนลูกค้าสวยมากอ่ะใครสนใจงานตัวนี้นะคะ
สวยมาก
จัดได้เลยรหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ รหัส สี่หนึ่งศูนย์ เอ กางเกงขาสั้นชายค่ะ